สายเซลฟี่ห้ามพลาด เพราะว่า Vivo V ยี่สิบ เขามีกล้องหน้าทั้ง สี่สิบสี่ ล้าน จะถ่ายออกมาได้สวยแซ่บแค่ไหน วันนี้เอิญมารีวิวให้ดูค่ะ ก่อนหน้านี้แบไต๋ได้รีวิวรุ่นใหญ่อย่าง Vivo V ยี่สิบ Pro ห้า จี ไปแล้วนะคะ วันนี้เอิญเลยมารีวิวรุ่นเล็กอย่าง Vivo V ยี่สิบ กันบ้าง เห็นฝาหลังวิบวับแบบนี้ สีสวยใช่ไหมล่ะ สีที่เราได้มารีวิวในวันนี้คือสีน้ำเงิน Sunset Melody ค่ะ ที่เมื่อสะท้อนกับแสงเนี่ยก็จะไล่เฉดเหมือนชายหาดตอนพระอาทิตย์ตกแบบนี้เลย สีนี้เอิญชอบมากเลยค่ะ ส่วนอีกสีที่เอิญชอบไม่แพ้กันก็คือสีดำ Midnight Jazz ค่ะ สีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ไล่เฉดสวยมากๆเลย แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีแค่ สอง สีเท่านั้น ส่วนรุ่น Vivo V ยี่สิบ Pro ห้า จี เนี่ยจะมีอีกหนึ่งสีเพิ่มขึ้นมาก็คือสีขาว Moonlight Sonata ค่ะสำหรับวัสดุของฝาหลังทำมาจาก เอ จี Matte Glass ค่ะ หรือว่ากระจกพ่นทรายที่ให้ผิวสัมผัสลื่นมือแบบนี้ แถมยังดูหรูหรา แล้วก็ลดการติดของรอยนิ้วมือด้วยนะสำหรับดีไซน์ของตัวกล้องนะคะ ก็จะเป็น สอง ชั้นซ้อนกันบางๆ แบบนี้ค่ะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแฟลชยกขึ้นมาเป็นชั้นที่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ชั้นที่สอง คือเจ้าเลนส์สามตัวนี้ยกขึ้นมาซ้อนกันเป็นชั้นที่สองค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยเลนส์ก็ไม่ได้นูนออกมาจากฝาหลังมากเท่าไหร่นัก สามารถใส่เคสป้องกันเลนส์ได้หายห่วงค่ะอีกจุดหนึ่งที่เอิญชอบก็คือความบางของ Vivo V ยี่สิบ รุ่นนี้ค่ะ เขาบางแค่ เจ็ดจุดสี่แปด มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ส่วนน้ำหนักเนี่ย เดี๋ยวเอิญชั่งให้ดูนะคะ นี่ หนักแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมเท่านั้นเองค่ะ ถือจับได้สบายมือมากเลย พลิกกลับมาดูที่หน้าจอกันบ้างนะคะ Vivo V ยี่สิบ เนี่ย ใช้หน้าจอขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้ว เป็นจอแบบ AMOLED ที่มีความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับการเล่นแบบ เอช ดี อาร์ บน YouTube แต่ว่าบน Netflix ยังไม่รองรับค่ะ นอกจากนี้ Vivo V ยี่สิบ ยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่เร็วมาก นี่เลย แล้วก็ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นรูปหยดน้ำ ซึ่งเป็นตำแหน่งของกล้องหน้าที่ทำให้เราถ่ายรูปออกมาได้สวยแซ่บมาก กล้องหน้าของ Vivo V ยี่สิบ มีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ มาพร้อม Eye Auto Focus คือโฟกัสดวงตาระหว่างการถ่ายได้ทั้งตาซ้ายและตาขวา ไกลสุด สิบห้า เซนติเมตร บนโหมดถ่ายภาพนิ่ง รวมถึงการถ่ายแบบวิดีโอด้วย ข้อดีของการที่มีฟีเจอร์ Eye Auto Focus ก็คือช่วยให้ทุกการถ่ายภาพของเรา เห็นดวงตาที่เป็นหน้าต่างของหัวใจชัดเจน ทำให้ภาพสื่ออารมณ์ได้ดีเลยค่ะ คุณภาพที่ได้ก็ถูกใจสายเซลฟี่มากๆค่ะ สีผิวถ่ายทอดออกมาดูดีตามสุขภาพคนถูกถ่ายเลย และสามารถปรับแต่งรายละเอียดได้หลากหลาย เช่น โหมด Portrait Light Effect สำหรับปรับแสงในการถ่ายเซลฟี่ให้เหมือนถ่ายในสตูดิโอ หรือจะถ่ายให้ฉากหลังเป็นขาวดำ แต่หน้าคนยังเป็นสีอยู่ก็ได้ หรือถ้าสลับไปถ่ายด้วยโหมด Portrait ก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมาค่ะ อย่าง bokeh ที่เป็นการถ่ายละลายฉากหลัง ก็สามารถเลือกรูปแบบได้ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Face Beauty ที่แต่งหน้าให้สวยได้ทันทีไม่ง้อเมคอัพ และยังมีฟีเจอร์ Slim ที่ช่วยทำให้หุ่นเพรียวบางได้ขณะถ่ายด้วยกล้องหน้า แถมด้วยฟีเจอร์ Style ที่ช่วยแต่งภาพสวยๆ ให้ถ่ายภาพออกมาเหมือนอยู่ในยุค แปดสิบ หรือถ่ายเหมือนภาพชิคๆจากญี่ปุ่นแบบนี้เลย และอีกฟีเจอร์ที่เอิญชอบมากที่สุดเลยก็คือ Posture ค่ะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยช่วยไกด์ท่าถ่ายรูป cool ๆให้สำหรับคนคิดท่าไม่ออกนั่นเอง การถ่ายเซลฟี่ยามค่ำคืนก็ทำได้สวยงาม เพราะว่ามีโหมด Selfie Soft Light Band ที่เปิดแฟลชบนหน้าจอเพื่อช่วยให้ใบหน้าของเราสว่างขึ้น และมี เอ ไอ ช่วยลบ noise บนภาพถ่ายด้วยค่ะ สำหรับการเซลฟี่แบบวิดีโอก็มีความละเอียดถึง สี่ เค สามสิบ เฟรมค่ะ แล้วก็ยังสามารถถ่ายรูปพร้อมกับอัดวิดีโอได้ด้วย โดยคุณภาพที่ได้ก็คมชัด สีผิวก็สวยสดใสตามสไตล์ Vivo ส่วนใครที่เป็นสาย vlog เดินถ่ายเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องกลัวภาพสั่น เพราะว่าเขามีโหมดลดการสั่นไหว Steady Face เข้ามาช่วยเสริมได้อีก เพียงแต่โหมดนี้จะมีการ crop ภาพทำให้มุมมองของภาพแคบลงไปอีกค่ะ นอกจากนี้ยังมีโหมด Dual View ที่เป็นการถ่ายวิดีโอพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังทำให้เห็นเหตุการณ์พร้อมๆกัน แบบนี้ก็ไม่ต้องไปตัดต่อทีหลังเลยนะเนี่ย
ตรงนี้ก็มีร้านชื่อ Bundy Certify นะคะ มีไว้ทาสีเจล
ด้านโหมด Art Portrait ก็สามารถทำเอฟเฟกต์ฉากหลังได้ จะตัดสีฉากหลังออกทำให้ตัวเราเด่นขึ้นมา หรือจะละลายฉากหลังขณะถ่ายวิดีโอก็ได้นะคะ แต่การเปิดทั้งสองโหมดจะรองรับคุณภาพความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้กล้องหน้าตัวนี้ยังถ่าย Slow Mo Selfie ได้ด้วย frame rate สูงสุด สองร้อยสี่สิบ เฟรม หรือภาพช้าลง แปด เท่า ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และช้าลง สี่ เท่าที่ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ ก็ได้วิดีโอออกมาเก๋ๆแบบนี้เลย เอาไปอัพลง ไอ จี หรือ TikTok ก็ดูดีไปอีกแบบค่ะ มาถึงกล้องหลังกันบ้างค่ะ เลนส์เนี่ยประกอบไปด้วย สาม เลนส์แบบนี้ โดยเลนส์หลักก็คือเลนส์ตัวบนอันนี้ค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า ส่วนเลนส์ตัวถัดมาคือเลนส์มุมกว้างพิเศษด้านซ้ายนี้ค่ะ หรือว่า Super Ultra Wide Angle สามารถถ่ายภาพ macro ได้ในตัวเลย ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ตัวสุดท้ายตรงนี้เป็นเลนส์ขาวดำค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ มีไว้เพื่อสนับสนุนการถ่ายภาพ ถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ภาพที่ได้จากกล้องหลักของ Vivo V ยี่สิบ นั้นให้สีสันสดใสมากเลยนะ ให้ภาพออกมาดีมากในทุกสภาพแสงเลยค่ะ ส่วนการถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังเก็บรายละเอียดภาพออกมาได้ชัดเจน และถ้าถ่ายในที่แสงน้อยมากๆ ก็ยังสามารถใช้ Night Mode เพิ่มความสว่างของภาพได้อีก แถมเลือกสไตล์ได้ สี่ โหมด คือ Black and Gold Blue Ice Green Orange สุดท้าย Cyberpunk ค่ะ ส่วนกล้องมุมกว้างก็กว้างมาก เก็บภาพวิวทิวทัศน์ได้สบายๆ แล้วก็ยังมีการแก้ไขภาพบิดเบี้ยว ทำให้ขอบภาพไม่ได้ดูโค้งป่อง แถมกล้องมุมกว้างก็ยังถ่ายใกล้แบบ macro ได้ในระยะ สอง องจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งไกลมาก ๆ ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นกล้องมุมกว้างนี้ก็แพ้แสงน้อย ภาพจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็แก้ไขได้ด้วย Night Mode ค่ะ โหมด Portrait ของ Vivo V ยี่สิบ ถือว่าถ่ายออกมาได้ดีเลยค่ะ ค่าพื้นฐานจะมีการแต่งหน้าให้สวยอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้เลย ส่วนการเบลอฉากหลังก็ตัดขอบได้เนียนสวยงามดีค่ะ เรื่องการซูมก็ซูมได้ สอง เท่าจากความสามารถของกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แต่ถ้าเลยจากนั้นถึง สิบ เท่าก็จะเป็นการซูมดิจิตอลค่ะ พูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังกันบ้างค่ะ กล้องตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม แต่ถ้าถ่ายด้วยกล้องมุมกว้างพิเศษ ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบ เฟรม แต่ถ้าต้องการให้วิดีโอนิ่งกว่านี้ ก็สามารถเปิดโหมด Ultra Stable ที่จะมีการ crop ภาพมากขึ้น แต่วิดีโอก็จะนิ่งมากขึ้นอีกค่ะ นอกจากนี้เราสามารถเปิดโหมด Motion Auto Focus แล้วแตะๆเพื่อให้กล้องโฟกัส track ตามวัตถุได้เลย เหมาะมากสำหรับการถ่ายวิดีโอสัตว์เลี้ยงหรือว่าเด็กๆที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆค่ะทำให้โฟกัสจดจ่อได้นิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีโหมด Art Portrait Video ที่สามารถถ่ายวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอ หรือวิดีโอฉากหลังขาวดำได้ด้วย แต่สำหรับใครที่มาดูภาพถ่ายทีหลังแล้วยังไม่พอใจก็สามารถปรับแต่งได้ค่ะ มีเครื่องมือที่หลากหลาย แถมยังมี เอ ไอ Image Matching ช่วยแยกคนออกจากฉากหลังแล้วเอามาใส่ลูกเล่นเพิ่มได้ แถมยังมีคำสั่ง เอช ดี Restoration เพื่อปรับปรุงภาพเก่าให้ชัดขึ้นได้ในตัว โดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มด้วย พูดถึงเรื่องกล้องซะเยอะมาดูรอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ Vivo V ยี่สิบ ใช้พอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี สามารถรองรับ Fast Charge สามสิบสาม วัตต์ ชาร์จได้ ศูนย์ถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย สี่พัน มิลลิแอมป์ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั้งวันแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลตรงนี้ค่ะ แล้วก็แถมสายหูฟังมาให้พร้อมใช้งานในกล่องเลย ส่วนเรื่องลำโพงเนี่ย เดี๋ยวเอิญ test เสียงให้ฟังนะคะ ลำโพงเนี่ยถือว่าเสียงดังใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงก็จะออกแค่ลำโพงด้านล่างตรงนี้ค่ะ มาดูด้านประสิทธิภาพเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ Vivo V ยี่สิบ ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี พร้อมแรม แปด กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ จากผลทดสอบด้วยโปรแกรม Geekbench ห้า ก็ได้คะแนน Multi-Core อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ส่วน ทรี ดี Mark ชุด Slingshot Extreme ได้ไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนน ส่วนด้านการเล่นเกมก็ลื่นไหลเลยค่ะ Genshin Impact ปรับคุณภาพสูงแบบ หกสิบ เฟรม เล่นได้สบายๆ ส่วน อาร์ โอ วี ก็ยังคงได้ หกสิบ เฟรมตลอดทั้งเกมเหมือนกันค่ะ ส่วนระบบปฏิบัติการของ Vivo V ยี่สิบ เป็น Android สิบเอ็ด ค่ะ นี่แบบนี้เลย ที่เขาเคลมว่าเป็นรุ่นแรกของไทย มีติดเครื่องมาตั้งแต่เปิดกล่องเลย ไม่ต้องอัปเดตเพิ่ม และครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบเอ็ด ทำให้ใช้งานง่ายค่ะ ส่วนรุ่นพี่อย่าง Vivo V ยี่สิบ Pro ห้า จี ก็จะมีการอัปเดตตามมาให้ในเร็วๆนี้นะคะ ส่วนใครที่สงสัยว่ารุ่นพี่อย่าง Vivo V ยี่สิบ Pro ห้าจี ที่แบไต๋เพิ่งจะรีวิวไปที่ผ่านมา แตกต่างกับตัวนี้ยังไง คำตอบก็คือทั้ง สอง รุ่นใช้กล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาจะมีกล้องมุมกว้าง แปด ล้านพิกเซลทำให้เซลฟี่ได้ภาพที่กว้างมากขึ้น แล้วก็ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ที่แรงกว่า แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยค่ะสำหรับข้อสังเกตของ Vivo V ยี่สิบ มีอยู่ หนึ่ง เรื่องค่ะ ก็คือการใช้ฟีเจอร์ในการถ่ายวิดีโอ จะเปิดใช้งานพร้อมกันไม่ได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการจะเปิดการสั่น เราก็จะใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้ค่ะ สุดท้ายรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาค่ะ Vivo V ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายเซลฟี่เลย เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครยังไม่จุใจอยากจะจัดแบบแรงๆ ใช้ ห้าจี เน้นๆ เนี่ย ก็ไปจัดรุ่นพี่ได้นะคะ อย่าง Vivo V ยี่สิบ Pro ห้าจี ค่ะ เพิ่มเงินแค่ สามพัน บาทเท่านั้นเอง ใครชอบรุ่นไหนก็ไปเลือกดูได้ที่หน้าร้าน หรือจะกดที่ลิงก์นี้ในแคปชั่นก็ได้เลย